สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ ทุกท่านครับและท่านที่ชื่นชอบ หลวงพ่อรวยปาสาทิโก วันนี้จะพามาชม เหรียญสรงน้ำเสาห้า ปี 2557 ครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อนวะสอดไส้เงินนะครับผม เนื้อนวะสอดไส้เงิน จำนวนการสร้างแค่ 1,999 องค์ครับ สร้างน้อยนะครับรุ่นนี้ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินสอดไส้เงินนะครับ นวะสอดไส้เงิน ขออนุญาตไม่แกะเลี่ยมนะครับเพราะที่ผมเลี่ยมไว้แล้วนะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ หลวงพ่อรวยรุ่นนี้ก็นิยมนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยครับผม ครับ ดูจมูกหลวงพ่อครับโด่งๆเลย จมูกไม่แตกนะครับจมูกสวย จมูกโด่งๆฮะ ดูเม็ดตาหลวงพ่อคม คมเม็ดเล็กๆคมๆนะครับ แล้วก็มาดูเส้นผม นะฮะ เส้นผมหลวงพ่อต้องคมๆนะครับเส้นเล็กๆคมๆนะครับ ครับ ฮะ ตั้งๆคมๆนะเส้นหลวงพ่อเส้นผม ดูลายกระหนก ลายกระหนกก็จะคมชัดนะครับคมชัดลึก เป็นมิติ ลายกระหนกนะลายกระหนกข้าง กับธรรมชาติผิวเหรียญนะครับผม ดูตัวหนังสือฟอนต์หนังสือนะครับ พระสุนทรธรรม นิวิตหลวงพ่อรวย นะครับจะคมชัดมากเลย ดูความคมชัดนะครับผิวพรรณธรรมชาตินะฮะ นะครับ ธรรมชาติผิวพรรณ จะท้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าใส่เลี่ยมมา นี่จะเป็นขอบตัดก็จะดูยากหน่อย จริงๆแล้วรุ่นนี้ ขอบตัดก็ดูไม่ยากครับตัดและฉีกอะ เป็นรุ่นนี้ตัดและฉีก มาดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง ครับด้านหลัง นี่จะเป็นเบอร์โค้ด number code นะครับ number code อาจจะเรียก995นะครับ number code นะครับ เป็นกรรมการนะครับเนี่ยที่ต่อกรรมการ ให้ดูนะครับ นี่ครับกรรมการฮะ อยู่ข้างบนฮะมีกรรมการต่อกรรมการ ครับ กรรมการแล้วก็มีต่อโค้ดข้างกรรมการมีต่อโค้ดนะครับผม นะครับ อันนี้จะเป็น995นะครับอันนี้จะเป็นสอดไส้เงินนะครับเนี่ย นี่แท้ต้องคมชัดแบบนี้นะครับผม ดูวัดตะโก ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชี จังหวัดอยุธยา คมชัดลึกมากคมชัดเลย นะครับที่สวยนะครับ นะครับ สภาพสวยคม รุ่นนี้ก็หายากเลยนะครับผม นะครับ เพื่อนๆสมาชิก ท่านใดสนใจก็จะแบ่งปันให้นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้นะครับ เอา 8,500 นะครับผม เอา 8,500 นะครับตอนนี้ เริ่มหายากแล้วนะครับรุ่นนี้ครับ 8,500 นะครับ หลวงพ่อรวยนี่ราคาขยับทุกวันเลยนะครับ นี่ราคานี้ 8,500 แบ่งปันให้นะครับ สนใจทักมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ